พี่รับขับข่าวของเรามีหลายประเด็นที่น่าสนใจได้ติดตามนะคะโดยเฉพาะประเด็นแรกค่ะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า NBT สงขลาของเราเปิดบานต้อนรับส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาสังคมในการรวมกันบันทึกเทปถวายพระพรพระบรมราชินีพันปีหลวงนั่นเองนะคะโดยภาครัฐเอกชนแล้วก็ภาคประชาสังคมค่ะรวมแสดงความจงรักภักดีด้วยการบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ และว่าเนี่ยเป็นวันแรกนะคะที่ศูนย์บริหารกิจการโทรทัศน์ภาคใต้จังหวัดสงขลาเปิดให้หน่วยงานภาครัฐเอกชนแล้วก็ภาคประชาสังคมได้รวมกันบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเพื่อรวมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะคะสำหรับการบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลค่ะก็มีหลายหน่วยงานนะคะรวมกันรวมถวายพระพรประกอบด้วยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่หกค่ะสำนักงานประชาสัมพันธ์ภาคหกจิตอาสาเก้าศูนย์สี่ประจำจังหวัดสงขลาศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบสองสงขลาจังหวัดสตูลค่ะเล้ากาชาดจังหวัดสตูลการยางแห่งประเทศไทยเขตภาคใต้ตอนล่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยสาขาภาคใต้วิทยาลัยการอาชีพหลวงประธานรานิกรศูนย์ควบคุมการบินหาดใหญ่และสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยภาคเก้าสงขลาค่ะ
ส่วนในช่วงบ่ายค่ะก็มีหน่วยงานรวมบันทึกเทปถวายพระพรนะคะประกอบด้วยทัพเรือภาคที่สองศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลสององค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังสมาคมการค้า เอส เอ็ม อี จังหวัดสงขลาและก็วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสงขลาค่ะทางนี้นะคะเทปบันทึกถวายพระพรดังกล่าวเนี่ยนะคะจะนำออกเผยแผ่ออกอากาศในห่วงวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านหน้าจอโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด NBT ภาคใต้และก็ช่อง สอง NBT ทู เอช ดี นั่นเองค่ะ
ก็ถือโอกาสนี้นะคะ NBT สงขลายินดีต้อนรับถูกภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาสังคมค่ะในรวมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีในการบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลนะคะพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
อืม
สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่หลังจากนี้ก็สามารถติดตามรับชมได้นะคะผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด NBT South แล้วก็รวมถึงช่อง สอง NBT ทู เอช ดี นั่นเองค่ะ
ค่ะ